เมื่อไหร่ที่จะต้องมาออกเสียงตัว R กับตัว L ถ้าจะแยกเสียงไม่ออกเลย ออกเสียงผิดนิดเดียวความหมายเปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยวเรามาฝึกแบบเน้นๆโฟกัสแค่ สอง ตัวนี้กันนะคะ เจ้าตัว R เวลาที่เราออกเสียง R ลิ้นของเราข้างในมันจะทำการม้วนค่ะ ดูที่มือสมมุติว่ามันคือลิ้นของเรา R มันจะม้วนค่ะ ตัว L ลิ้นข้างในเขาจะถูกยกขึ้นแล้วไปแตะเอาที่ตรงเพดานฟันบนด้านในอะค่ะ L แล้วดึงกลับทีนี้ตัว R ที่แปลว่าถูกต้อง อันนี้ที่แปลว่าแสงสว่าง R เราจะพูดคำว่า right L เราจะพูดคำว่า light ออกเสียงเกือบเหมือนกันเลย วิธีการจะแยกให้สองคำนี้ต่างกันได้ แล้วพูดภาษาอังกฤษได้ชัดก็คือ ลักษณะของรูปปากแล้วก็การวางลิ้นของเรา ลองไปหาคำศัพท์ที่เป็นตัว R ตัว L แล้วฝึกแบบนี้ไปสัก สามสี่ วันขอให้เด็กๆเก่งขึ้นแล้วพบกันค่ะ